โอ
เบอร์หนึ่ง้ได้ว่าซั่นเอ้าบ่ทันขัดก็ได้สิได้เบอร์
หวัดดี สวัสดีพ่อรัฐค่ะ
สวัสดีครับพ่อครับ
ครับครับครับ เอา
ฝันแม่นบ่พ่อ
โอ
มึ
้ย
ช่วง
งงวดที่แล้วตัวไหนนะพ่อ
26
26
แม่นงวดนี้
มี FC ขอผมมาอยู่ให้ตามพ่อรัฐให้หน่อยคนฝันแม่นนะไปตามให้หน่อยวะ
26 26
วันนี้ตามให้แล้ว ไม่ได้เจอกันหลายงวดนะพ่อเนาะเข้าทุกงวดเลยไหม
แม่น เข้าทุกงวดเลยเด้
โอ้โห เข้าทุกงวดเลย
เฮ้ย แต่ว่าคันห้วยว่าหันนี่คันรถติดรถอันนี้ก็บ่ติดซาเล้งสวมสามมือไปจอดว่า ที่ออกเลขอยู่รถนี่บ่ ผมไปสอบมีร้านก็บ่ออกไปวางสิ
เออ
เพราะว่าเขาไปซื้อว่าไปจังสิไปทางไหนนี่เทิงดำหน้าเทิงใหญ่ บ่อยู่ปะนี่โว้ยเอาไปมาบ่ได้ซื้อซ้ำแม่น
เมื่อกี้ยากดำนานะพ่อเนาะก็เลยไม่ได้เจอกันเนาะ
ไม่ได้เจอกันเลย
แต่ได้26แล้วครับพ่อ
ได้26
คางคกบอกหรือว่าใครบอกพ่อ
ฝันคักๆนี่แหละ
ฝันคักๆเนี่ย ฝันว่าจังไหนพ่องวดนี้เอางวดนี้เลย
เอางวดนี้ว่าฝันว่า อันเขาลงผู้แทนแต่หลายมือเด้แต่รวนบ่เด้ เขาลงกันอบตนี่ละเอา
ครับ
ฟังไปมาเอาเขาวางสิเอา เบอร์หนึ่งใดจังได๋คือบ่ทันขัด น่าควบฝันนะ
ครับ
มาเด็กผมเลยบอกแล้วถ้าเบิ่งได้เลยไปถามพวกในบ้าน เกี่ยวกับเอี่ยมแต่ว่าหันไหม
อืม
มานี่ก็เรียกเจ้าของก็มีอยู่แล้วมันมาหนึ่งแล้วมันมาหนึ่งมันจะเป็นตัวให้ว่าก็เลยวางสิ
อืม
งวดนี้ใช่ไหมพ่อ
อืม
งวดนี้ละ
เออ
โอ
ก็เลยไปถามอายุมัน31
้เลข
ปี
ฝันบ่ฝันเกี่ยวเขาน่ะ
ฝันเจ้าเขา
อายุเท่าไหร่นะ
31 ปี
พ่อก็เลยมักเลย13
ก็เลย13มันเก่งไว้แล้วมันมีหนึ่งอยู่แล้วบ่3กับ4ก็เลยว่าจังสี่
โอ้ไม่13ก็14
แม่นก็เลยว่าบ่13กับ14แต่ว่า13มันปิดไปไปเลยมันบ่ออกจาก 13 มันออกยากกันบ่เคยมันไม่แบบประวัติ10เลข13กันออกเลยคือ31ก็เลยว่า
มันออกยากกว่าพ่อ แต่ว่า31ก็มีสิทธิ์ออกได้
มีสิทธิ์ออกได้นี่10คือเรียกอยู่นี่มันจะอยู่แค่ คัน31นี่31 32 30 33ฮอด35เท่านั้นหลัก3ที่อยู่แค่ฮอด35เท่านั้น
อืม
เดี๋ยวเนี่ยตัวมักนี่
ครับ
ค่ะ
ตัวมัก มานี่ เอาเลยเบอร์หนึ่งอ๋อมัน
มักสุดคือตัวไหนพ่องวดนี้
ไหว มักชุดนี่ว่ามัน11 15นี่15 51นี่แหละ
มักคักเลย
เพอๆนี่เมื่อวานนี้ไปเจ้าได้เบอร์ที่จะได้ไปถึง241อ๋อมันก็เข้าความฝันกูคักเกิดได้วางสิ
โอ้
งวดที่แล้วนี่26เนาะเนาะ
26แมน เท่านั้น
งวดนี้
แล้ว คางคกเราเดี๋ยวนี้ยังบอกอยู่ไหม
บ่ลองเลยเงียบ
เงียบเลย
ถึงมือแล้วบ่ลอง ถ้า
ขนาดใกล้วันแล้วเนาะพ่อเนาะ
ใกล้มือแล้วก็มันก็บ่แม่นแต่ว่าคันแม่นผมว่าผมก็มา ยังติดใจอยู่ว่ามัน15กับ14เนี่ยเลขอยู่เนี่ยสองตัวนี่ละ
เลขสามตัวมีไหมพ่อ
ระวังมันสิเข้า ฮะ
สามตัวมีไหม
สามตัวก็สองเลย
งวดนี้ สองยังพ่อ
241นี่แหละ
241มันมาจากไหนสองเนี่ย
สอง
เออ
ว่า
มักบ่
มันมักแม่มักเอาสองมาใส่ไหม
อืม
241
แม่นเอาสองมาใส่ ตัวนี้
สองหยังก็พ่อ
241
มักคักเลย
มักคัก241 241 251นี่ล่ะมัก
241 251
แม่นมีแค่นั้น บ่หลาย
เลขพ่อนี่ไม่หลายหางเนาะ
บ่หลายความ
แล้วภูมิเจ้าที่เจ้าทางเราได้มาบอกไหมพ่อ
บ่ตอนนี้บ่ใครมาไปเนี่ยว่าเงียบๆอยู่แต่ว่าฝัน
ช่วงเข้าพรรษาใช่ไหม
มันเพิ่นก็สิมันเข้าพรรษา
มันก็เลยไม่มาเนาะเหมือนคางคกเนี่ยเนาะ
เพิ่นก็เลยบ่มา แม่น
เข้าพรรษาปุ๊บไม่ร้องเลยเนาะ
บ่ร้องเลย เงียบปิ๊บ แต่ว่างวดแต่ว่าคันฝันนี่ต้องงวด มันเป็นไปได้สิแม่นนี่ฝันต้องงวดนี่ระวังอยู่นี่ นั่นน่ะ
ก็คือ241นี่ตัดเล่นเอาใช่ไหมพ่อ
ครับตัดเลยเอาเลยสองตัว
12 24
มีแค่นี้5141เท่านั้น
ครับ
เลข โอ้ยเหยียบนี่มันตายมันไอ้ฝันมันเกี่ยวกับผู้หญิงที่ดอก มันจะเป็นตัวใดที่นี่ก็เลยไว้เขียนไว้ชื่อ
ฝันเห็นคนเสีย
คนเสีย
เขาอายุ31ปี
31 ปี
ผู้หญิงเสีย จะตีเป็นตัวไหนแล้วพ่อไม่ 40บอกพ่อ
สิบ่ 40ซะบ่ ผู้หญิงแหม
ว่าผู้หญิงก็จะว่าที่ มันไปถามอายุมันไป31 ปีไหม
เออ
มันสิเอาอายุ40 กันไว้นำ
ตาย เอาอายุ
กันไว้ก็ดีเนาะ
นี่แหละอายุไม่ได้ 31 ปีเห็นไหม
เลขบ่หลายดอก
อืม
เห็นไหมเขาเรียกมีแค่นั้นแหละที่ซื้อมีแค่นี้เรื่อยๆ
กี่งวดแล้วพ่อนี่ถูกติดติดกันมานี่
ห่วยสองอะไรล่ะ
สองงวดติดแล้ว
แมน
มาได้จากความฝันนี่แหละครับ
ได้จากความฝันนี่แหละแต่มา เข็ดมากินมาเบิ่งแล้วมาขุดความฝันมานี่แหละได้ยังกี่แล้วล่ะ
โอ้ได้จากความฝัน
บ่ได้หลายดิ
แต่คางคกเราไม่ได้มาบอกเลยเนาะ
ข้างเขาไปมาบอก
ฝันเอานะพ่อ
ฝันเอา
สองงวดแล้วงวดนี้งวดที่สามเหรอครับ
ต้องหมด แมน
โอ้เฮาบ่ได้มาดิ
อืม
อืม
แต่ว่ามากันว่าหันด้วยได้ดิ26
โอ้
ไปได้ล่างไหม เนี่ยแต่ว่า
มันยากเกี่ยวกับเกี่ยวไอ้ดำนานี่นะพ่อเนาะ
แต่เบิ่งเด้อ แมน เมื่อกี้ก็ไม่น่าแหละความ
บ่มีไผ มาหาบ่บ่ยายบ่ฝันบ่ยายฝันแม่น
ยายไปนอนลูกสาวลูกสาวว่าสบายยื่นมองผู้ที่
โอ้โห
ก็เลยเท่านั้น
ยาย ยายไม่บอกมาบอกพ่อ
บ่บอกเลยยาย
ยายก็แม่นเหมือนกันนะยายนะ
ยายก็แม่นอยู่แต่ว่าบ่หวนอยู่บ่ได้บอก ไปนอนลูกสาวดูตลอดบ้านม่วงผมตลอดเลย
ครับ
มีแค่นั้นแหละ
หือ
เออบ่ได้
มีตัวใดแน่ก็พ่องวดนี้
นี่แหละ
มีตัวไหนบ้างพ่อ
มี 241 251
241 251
แม่น
40
เท่านั้นแหละครับ31เท่านั้นตัวนี้ตัวกันมันแบบ
มีแค่นี้นะพ่อเนาะ
ครับแม่น
แขนบ่หลาย
มีไม่หลายหางนะเลขพ่อนะ
มักสุดๆตัวใดล่ะพ่อ
เออจะได้วงกลมไว้พ่อ
เนี่ย
51 41 นี่บอกพ่อ
บ่แม่นคันบ่ขึ้น4ก็ลงหากับ4เนี่ยคันมาตัวนึงก็ต้องมาตัวนึงเนี่ย
อืม
แอดมินบ่มานี่เขาสู้งวดว่าซั่นเถาะ
แม่นครับ
บ่มีไผมาเอา
เนี่ย
เด้อ
แม่นครับครับ41
51กับ41นี่นะพ่อเนาะ
แม่นครับนี่ละ ครับเอา
มักคักเลยป่ะพ่อนี่
มัก
สามตัวนี้ก็241 251เนี่ยเนาะ
แม่นครับแม่นนี่ละ
นี่นะครับตามให้แล้วนะครับผม เอาสมมติ FC จะโทรหานี่โทรหาได้เบอร์ไหนพ่อ
FC ว่าให้ตามอยู่
082
ครับ
852
ครับ
4468
ขออีกรอบนะพ่อ
082 852 4468นี่ละ
ครับ
แค่นั้น
ส่วนมากจะเป็นความฝันนะพ่อเนาะ
อืม
เป็นความฝัน
เลขพ่อเนาะ เลขสูตรเลขอะไรไม่มี
เฮ็ดบ่เป็น
เฮ็ดบ่เป็น ฝันเอาอย่างเดียว
ฝันอย่างเดียวฝันมาประกอบเอาอย่างเดียว
ฝันแล้วแม่นด้วย
แม่นอยู่เลยล่ะ
ฝันเป็นออกบ่พ่อ
ฝันจะดอกไหมเนี่ยฝันว่าจะว่าเขาจะเรียกตั้งอบนายกอบตนี่ฝันว่าไหนนี่คือว่าไหนลงผู้เทียนคือบ่
เออ
นี่นะครับผม41 51 40นี่นะพ่อเนาะ
ครับนี่ละ
สองงวดแล้ว
สองงวดเลยเด้
งวดนี้งวดที่3ใช่ไหมพ่อ
แม่น
ก็เป็นความฝันคุณพ่อนะครับผมใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเนาะ
มักสุดๆคือ41กับ 51
41 51 เท่านั้นครับ
ในวงกลม
ครับในวงกลมเลย
ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเป็นแนวทางเนาะ
ครับ
ครับ
พ่อรัตฝันแม่น ก็บ่ได้มาตามโดนเนาะพ่อเนาะ FC ก็คิดฮอดอยู่ดอก
ครับ
ว่าพ่อไปไสว่าซั่น ไปจังอันเบิกทราบบ่ได้มานำฝนมันตกเทิงเขามายากเนาะทางมาหน้าพ่อเนี่ย
ซึ่งเขามายาก แม่น
พ่อก็นอนอยู่หน้าตลอดบ่ค่ะ
ตลอด โอ้ยมันเรียก
ขัดมาคือมาหาอยู่หน้าเนาะ
ครับ เมื่อนั้นทั่วมากเลยวัดที่เขาอยู่บนที่บ้าน
อืม
เขาอยู่พื้นที่เมือง
อืม เออมื้อนั้นว่าสิมาเอาข้าไปวัดที ก็คือเลขนี่เขาสวด
ครับ
เออคันแม่นมานี่ได้หลายงวดเนาะ
โอ้ย
FC ก็ว่าอยู่ว่า คือบ่ไปตามพ่อรัตว่าซั่นเลขข้างโคกข้างโคกบ่ให้เลขกันบ่งวดนี้
ข้างงวดบ่ให้งวดนี่มันขึ้นเข้าพรรษาบ่ก็ยังเงียบๆท่านนั่นก็อยู่คือเก่า
อืม อืมหันบ่หนีไปไสอยู่หม้องเก่าหั่นละ
บ่ฮ้อง บ่อยู่หม้องเก่าบ่ไปไส
อื
จำเขาจำบ่ว่านี่ล่ะ
ม ค่ะ แต่ว่าหันอยากฝันคิว
แต่ว่าฝันคิว
เอาความฝันก่อนเนาะพ่อเนาะ
เอาความฝันก่อน
ค่ะเลขบ่หลายตัวดอกพี่น้อง อันนี้มีข่าวมีรู้เด้อค่ะ เป็นความฝันเท่านั้น FC ที่ฟังอยู่กับใช้วิจารณญาณ ในการรับชมสอบคอยจัดคัดกับพานเนาะพ่อขอบคุณพ่อรับจ้า
ครับ ครับครับ